ผมเอาตะปูตอกที่ผนังปูน ด้านหลังห้องพักผม แล้วก็เชื่อมต่อสายไฟเส้นสีดำเพื่อจะทำการทดสอบว่าถ้าเอาสายกราว ไปยึดเข้ากับผนังปูนเนี่ยสายกราวมันจะมีค่าความต้านทานสูงสักประมาณกี่โอห์ม ผมก็เลยต้องการจะทดสอบดู ตอนนี้ผมเอาสายกราวที่ยึดอยู่กับผนังปูนเนี่ย มาวัดค่าความต้านทานเทียบกับสาย neutral ของปลั๊กไฟ เส้นสีฟ้านี่เป็นสาย neutral นะครับจากปลั๊กไฟ วัดค่าความต้านทานเทียบกับสายกราว ที่มาจากผนังปูน ใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มวัดค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ 3,000 โอห์มหรือ 3K โอห์ม อันนี้ตั้งย่านวัดค่าความต้านทานที่คูณ100นะครับ เข็มอยู่ที่เลข30ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 โอห์มหรือ 3K โอห์มนั่นเอง เดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ เครื่องมือ Loop Tester ในการทดสอบค่าความต้านทานดูบ้าง ว่ามันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการวัดค่าความต้านทาน ที่ใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มวัดเนี่ยเป็นการวัดค่าความต้านทานของตัวอาคารรวมกับพื้นดิน รวมกับค่าความต้านทานของสาย neutral เพราะว่าเป็นการวัดค่าความต้านทานใน loop ของสาย neutral แต่ถ้าใช้เครื่องมือตัวนี้ก็คือใช้ loop tester เนี่ย มันจะเป็นการวัดค่าความต้านทาน รวมทั้งหมดเลยก็คือเป็นการวัดค่าความต้านทานของหม้อแปลงไฟฟ้ารวมกับค่าความต้านทานของสาย L รวมกับค่าความต้านทานของสายดินดูว่ามันจะใกล้เคียงกันไหม เดี๋ยวผมขอปลดสายออกจาก สายดินก่อนเพื่อไม่ให้สัญญาณมันรบกวน ดูนะครับว่าใช้ Loop Tester ทดสอบค่าความต้านทาน ของสายดินที่มาจากผนังปูนเนี่ย มันจะได้ใกล้เคียงกับมัลติมิเตอร์แบบเข็มหรือเปล่า เห็นไหมครับค่าความต้านทานที่ทดสอบได้จาก Loop Tester ได้ 2,928 โอห์มใกล้เคียงกับที่วัดได้จากมัลติมิเตอร์แบบเข็มเลยครับ การเอาสายกราวไปยึดกับผนังปูนหรือพื้นปูนมันมีค่าความต้านทานสูงมากถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีไฟรั่ว มันก็จะมีแรงดันตกค้างที่โครงโลหะของโหลดค่อนข้างจะสูง เพราะว่าสายกราวหรือสายดินที่เอาไปยึดกับผนังปูนเนี่ย มันมีค่าความต้านทานสูง อันนี้ผมทดสอบให้ดูเห็นไหมครับประมาณ 3,000 โอห์มเลย